ขึ้นใครละเห็น
ครับ
ใครเป็นคนเห็นอารมณ์ตัวนี้ แต่ถ้าสู้ไปเรื่อยๆสู้ไปเรื่อยๆเราหยุดคิดปรุงแต่ง
อันดับ
หยุดได้มั่งไม่ได้มั่งแต่คน
แรก ตัดพระก่อนครับ นี่เป็นการ ทำงานเงิน เป็นคลิปแรกที่ผมลองลงดูครับ ว่าการทำเงินของช่างเก่งเป็นยังไงครับผม แรกตัดพลาสติกก่อนนะครับ ตัดพลาสติกก่อน นี่เราทำแบบ เลี่ยม กันน้ำครับเลี่ยมกันน้ำ เลี่ยมเงินแบบกันน้ำ เนี่ยฮะ มัน มีหลายขั้นตอนนะครับผม นี่ด้านหน้านี่ด้านหลัง นี่เลี่ยมเป็นงานสมเด็จครับผมพระสมเด็จ ลูกค้า ส่งมาให้ทำครับ ให้ดูคร่าวๆก่อน ครับยังไม่เสร็จนะฮะเดี๋ยวรอขั้นตอนต่อไป นี่ครับตัดองค์พระเสร็จแล้วนี่ด้านหน้านี่ด้านหลังครับ องค์นี้ เขาจะให้เว้าด้านหน้าเยอะหน่อย จะเปิดเป็น2บล็อกนะครับนี่บล็อกด้านหลังนี่บล็อกด้านหน้านะฮะ ภาพนี้และขีดแล้วก็ตัด เดี๋ยวเรามาแต่งอีกทีนะฮะ อันนี้พระ ต่อไปอันนี้คือ บล็อก นะ บล็อกตัวนี้เอาไว้ ใส่กับเงิน ใส่เงินเวลาเราทำบล็อกตัวนี้เสร็จเราเอาตัวเนี้ยครับเวลาเราขึ้นงานเราจะใช้เจียใช้อะไรเราใช้ตัวเนี้ยอยู่ด้านในฮะจะแทนองค์นี้จะแทน บล็อกจริงนะครับผมจะแทนพระองค์จริง ตัวนี้คือบล็อกลมครับผม เดี๋ยวต่อไป รอชมนะครับ นะเราก็มาขีดก่อน ก็ไม่มีแล้วใช้นี่ครับ เข็มขีดเลย ขีดเสร็จแล้วเราก็ตัดครับผม เสร็จแล้วก็ตัดบล็อกลมครับผม ตัดตามแนวเส้นที่เราขีดไว้นะครับ ถ้าไปเรื่อยร้อนเราก็ใช้เทียน ถู ครับเดี๋ยวมันจะขาดครับไปเรื่อย เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผม ให้ดูครับ นี่ตัดเสร็จแล้ว บล็อกลมกับพระเดี๋ยวเรามาแต่งอีกทีครับ ใช้ตะไบหยาบแต่งก่อน นี่ครับตะไบใช้ตะไบหยาบแต่งก่อน แต่งให้เข้ารูปครับ ตะไบหยาบเสร็จก็ต้องใช้ตะไบละเอียดนะฮะ แต่งด้านข้าง เพื่อความสวยงามเรียบครับ เดี๋ยวเสร็จจะเอาให้ดูนะครับ สองข้างให้เท่ากัน ต้องคอยเอาบล็อกคอยเอาหน้ากากบล็อกทาบนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เอาให้ชิดๆเรียบๆนะครับ เวลาเรา เข้าบล็อกเข้าทรงจะได้สวยงามครับผม ครับ แต่งองค์พระฮะ ดูถ้าเรียบๆแล้วเราจะมาเช็คดูครับ ถ้ามันสะดุดยังไม่แสดงว่ายังไม่เรียบแล้วก็ปรับแต่งอีกนิดหน่อย นะครับ เนี่ย ถ้ามันตรงดีแล้ว ได้กับบล็อกดีแล้ว ครับ นี่องค์พระนะครับผม ฝุ่นเยอะหน่อย ต่อไปเดี๋ยวมาแต่ง บล็อกลม ให้เข้ากับ อากาศตัวนี้สำคัญนะครับ เป็นบล็อก ตัวนี้ครับตัวแม่ว่าตัวผู้ที่เขาเอาไว้กด หน้าพระนะฮะกดกระจกหน้าพระ ตัวเนี้ยเราจะเอามาทำขึ้นเงินนะฮะตอนที่เรามาฉลุลาย ตัวนี้สำคัญครับผม ทาบเสร็จแล้วก็ แต่งไปครับ เหมือนเดิม แต่งให้ได้ขนาดเท่ากัน กับองค์พระนะครับผม เดี๋ยวเสร็จมาถ่ายให้ดูนะครับ
เออ ครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องความมั่นใจหลักๆเลยนะเลยทำให้ฟอร์มของเขา
ใกล้เสร็จแล้วครับล็อกลม กับองค์พระ เรียบร้อย ขั้นตอนแรกครับเรียบร้อย แต่งบล็อก นี่ครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะขึ้นเงินกันนะฮะ งานสมเด็จครับองค์นี้หนาหน่อยฮะ เพราะว่าต้องการให้ซุ้มเว้าด้านหน้า